Q&A Academics ถามตอบกับวิชาการ ครับ วันนี้ EP ที่ 8 แล้วนะครับ ยังคงเป็นเรื่องการเข้าใช้งานในระบบ EGP ของหน่วยงานภาครัฐ เราไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันนะครับ ครับ การลงทะเบียนคณะกรรมการกำหนดราคากลาง มีขั้นตอนอะไรบ้าง และจะต้องดำเนินการอย่างไร ครับ การลงทะเบียนคณะกรรมการกำหนดราคากลาง มีด้วยกัน 4 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทำตามกันเลยครับ โดยการเข้าสู่ระบบการลงทะเบียนที่ www.gprocurement.go.th เลือกลงทะเบียนที่นี่ เลือกการลงทะเบียนหน่วยงานภาครัฐ เลือกสถานะคณะกรรมการกำหนดราคากลาง แล้วกดเริ่มต้นการลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 1 การบันทึกข้อมูล ส่วนที่ 1 ข้อมูลหน่วยงาน และสถานที่ปฏิบัติงาน ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนจะต้องเลือกหน่วยงาน และสถานที่ปฏิบัติงานให้ตรงกับหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุที่ลงทะเบียน ส่วนที่ 2 ข้อมูลส่วนบุคคล ให้บันทึกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และกดที่แว่นขยายเพื่อบันทึกข้อมูลส่วนบุคคล จากนั้นกดลงทะเบียน สำหรับอีเมล ให้บันทึกอีเมลของหน่วยงานเท่านั้น ขั้นตอนที่ 2 การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เมื่อพบว่ามีการบันทึกข้อมูลผิดพลาด ระบบจะให้แก้ไขโดยการคลิกปุ่มแก้ไขข้อมูล เพื่อทำการแก้ไขให้ถูกต้อง หากถูกต้องแล้วให้กดปุ่มตกลง ขั้นตอนที่ 3 การพิมพ์แบบแจ้งการลงทะเบียน เลือกที่พิมพ์แบบแจ้งการลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 4 จบการลงทะเบียนแบบออนไลน์ โดยนำส่งแบบแจ้งการลงทะเบียน คณะกรรมการกำหนดราคากลาง พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ภายใน 15 วัน ให้กับหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุของหน่วยจัดซื้อ เพราะทุกคำถามต้องมีคำตอบ Q&A Academics ถามตอบกับวิชาการ หากใครชอบคลิปนี้แล้วอยากกดติดตาม สามารถกดติดตามได้ที่ Facebook เว็บไซต์ และ YouTube ด้านบนนี้เลยครับ หรือสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ ครับ สำนักงานคลังจังหวัดสุโขทัย ยินดีให้บริการครับ